สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เราก็มาอยู่กันในรายการ รายการอะไรครับคุณอาร์ม
ขุดคุยเกมมาเล่นใหม่
ขุดคุยเกมมาเล่นนะฮะ วันนี้เราจะมายิง ซอมบี้กัน
ใช่
อ่าเกมนี้เป็นเกมยิงซอมบี้
อ่ะ
อ่า <laughs> เราจะมา
ซอยกันเลยดีกว่า
อ่า เราจะมาฆ่าซอมบี้กันเลยไป
ไป
ไปดูกัน
ยิงมัน
เลือก อันนี้น่าจะเลือกคนนะ
Carl Fairburne,
เอาคนไหนดี ครับคุณอาร์ม
O S S operative,
โอ้ผม ระดับ hardcore แล้ว
focused and fearless,
นั่นแหละ
unmatched with a sniper.
เอาลุงหนวด ลุง
เออ
Boris Nikovic,
หนวดนะลุงหนวด
ลูกซอง ยิงหัวแตก
Red Army veteran, stoic, practical, and
เขาไม่มีลูกซองนะ
เอาเลย
no-nonsense,
เดี๋ยวไป เก็บเอาได้เดี๋ยวไปเก็บเอา
fiercely loyal to the deserving,
โอเค
ได้เก็บได้ใช่ ไหม
narrowly avoided charges of insubordination.
ใช่ใช่ เดี๋ยว ลุยเลย สตาร์ทเกม
Seeking asylum in a secret refuge has proved to be of little avail.
อ้าว ทำไมลุงหนวด ใช้ ไรเฟิลนะ
เฮ้ย sniper เลยนะ
At least your bodies will lie on hallowed ground.
อ่านี่ ไง shotgun เฮ้ยเลือกเลือกปืนนี้ด้วยเลือกปืนนี้ด้วย เอาปืนอะไรดีอะ เอาปืนอะไรที่ว่าแรง
มันที่ว่าแรงใช่ไหม
ปืนอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักอ่ะ อ๋อปืนโบราณใช่
นี่แหละปืนนี่แหละ
ปืนนี้เหรอมันคือปืน
เอส วีจีสี่สิบ
อ๋อ มัน เอส วี ที นะ <laughs> shotgun เนี่ยนะ
เอา shotgun นี่โอ้โห
อ่าเอ้ยมีระเบิดขว้าง
สายบู๊
เอามาทำไมอ่ะ ไม่เอา เราใช้ระเบิดขว้างดีกว่า ไปสตาร์ทเกม
ไป
เริ่มกันเลย อ่า
อยู่ไหนวะ
อืม อ่ามาแล้วเฮ้ยระดับ
ชั้นแรกครับ
โอ้ยโอ้โหยมันมันอยู่ไหนกันโอ้เสียงดังมาก ฟีดโอ้โหเล็งนานนะไม่แม่น ไม่โดน <laughs>
โอ้ยิงอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมซอมบี้มีปืนอ่ะ
เฮ้ย ทำไมซอมบี้มันถือปืนวะ
เนี่ยฟุกโดนนะฟุกโดน ทะลุทะลุสอง
ไอ้ยะ สองเลยเหรอ
ไม่ธรรมดาอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันเยอะจัง
เฮ้ย เฮ้ยมันเยอะไปแล้ว ยิงมันยิงมันยิงมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้
ตาย ตายตายตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย ตายเปล่าตายเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย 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 มันเยอะจังเนี่ย <laughs> ตายอย่างเดียวระเบิดมีระเบิดไว้ใช้
อื้อหือ
<laughs> ตายไหม
ตายแล้ว
โอ้โหภาพนี่สวยงามเจาะกะโหลก เข้าเข้าฟัน
อืม
เข้าปากเลย โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยไม่โดน
sniper อะไรนะ
โอ้โหดูความพยายามสูงส่งยังจะคานมาอีก เฮ้ยตกใจอ่ะ
ไม่ตาย มันเสือกส่วนมา
โอ้โหแล้วจะยิงมันยังไงเนี่ย
โอ้ย zombie ถือปืน ถือได้อย่างไร ใครสอนมัน
นี่ไง เอาไปกิน
ผ่านไปแล้วครับ
ฮ่า
ผ่านไปได้
เอ้า ยังมีอีกเหรอเนี่ยกระสุนไม่มีแล้ว
เก็บสิครับกระโถ
โอ้โห มาเต็มมาเต็ม
ไป
หมดแล้วอ่ะกระสุนหมดแล้วครับ เก็บได้ไหมเนี่ย ต้องยิงกระสุนอย่างประหยัดตาย นี่ไง นี่ไงอย่าเข้ามาออกไป นี่อย่าเข้ามาออกไป อุ้ยโดน
ตายตายตาย
นี่ไง
วิ่ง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 
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เร็ววิ่งเร็ว
ตาย
ตายตายตาย
ยังยังยัง โอ้โห
โอ้ บายบาย
บ๊ายบายฮะ
<laughs>
นี่มันอะไรเนี่ย
ทำไมตายง่ายจัง
เอาใหม่ฮะ ต้องเริ่มใหม่ ไม่ยอมไม่ยอมต้องกลับไปแก้แค้นมัน โอ้เอาเรามาเริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่มเลย เอาละสามสองหนึ่ง มาแล้ว <laughs> มันมาแล้วเหมือนมันจะมาทางไหนก่อนเนี่ยมาจากทางนี้ก่อนหรือเปล่า อะไรเงี้ยโอ้ โป้ง เฮ้ยทำไมมันไม่สโลว์ให้อ่ะ
ที่ ไม่ไม่โดนช็อต
โอ้ต้องยิงให้มันโดนช็อตอะไรนี่ด้วยเหรอเนี่ย เยอะเสียเหลือเกินเยอะเสียเหลือเกินระเบิดไปกิน
ต่างประเทศ
เอาชิบหาย นี่ไง <laughs> ระเบิดไปกินระเบิดไปกิน ระเบิดไปกินนะเอ้ยเอ้ยมันมีปืนด้วยฮะ ซอมบี้พวกนี้มันถึกนะ
ถูกมาก
ทำไมโดนยิง เรายิงอะไรตรงนั้นอะ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว ทีมเราไป
ยิงหนีดิเฮ้ย โอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนี
ต้องถีบ ระดับนี้ต้องซ้ำอย่างนี้ นี่ไง ถีบให้ล้มก่อนแล้วก็ยิงซ้ำอ้าววืด
เป็นเพื่อนฉันจ้า
โอ้ยมันบุกเข้ามาแล้วทำไงดี นี่ไง นี่ไงอุ้ย
มีมีดด้วย
โดนไปนัดนึง นี่ไง
ไม่มีมีด
เหลือสามตัวสุดท้ายแล้วนี่ยิงเข้ามาอย่าเข้ามานี่ ถึงหมด ขา ขึ้นมา ขึ้นมาสิ นี่ไง
เฮ้ย
ยัง
อะไรวะ
ยังมีความพยายามนะ โอ้ย ต้องวิ่งก่อนนะอย่างนี้ วิ่งเก็บกระสุนลูก นี่ไงปืนเอา
มีมุดดิน
ไปทางไหนดีล่ะเนี่ยมีแต่ผี
ยาวยาว บนบนครับ
โอ้ยมีแต่ผีเนี่ย อุ้ย ผีเต็มเลย ไปทางไหนดีฮะไปทางนี้ฮะคุณอามไปทางนี้
ตายตาย ไป
เราเจอระเบิดหรือเปล่า เสร็จเรา
ไม่เก็บให้หมด
เฮ้ย
อาร์ พีจี
<laughs> อะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยโดนเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวพี่บ้อง
เข้ามาสิเฮ้ยมันมาแล้ว นี่ไงอุ้ยเราก็โดนนะ <laughs> ยิงมันเราโดนเองนะ เพราะว่าเราใช้ลูกซองอะดีละ
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ย มาเยอะ ขึ้นเรื่อยๆแล้วไปทางไหนดีฮะ
วิ่งวิ่งวิ่งทางฝ่าดงฝ่าดง ฝ่าดงไป
อุ้ยฝ่าไปตายแล้วอุ้ยอุ้ย
ตายตาย
เออ
ไม่รอดครับ
เพราะว่าต้องให้คุณอาร์มโชว์ฝีมือแล้วล่ะ
โอ้
จัดไปฮะ คุณอาร์มจัดไปจัดเลยจัดเลย เพลงเกมนะไป <laughs> เรามาเริ่มกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไปใหม่อีกรอบนึง
ยังเดี๋ยวมันจะนับก่อน อ่ามาแล้ว
ไป
<laughs>
เห็น
โอ้ง ไม่โดน ไม่โดนหัวเฮ้ย
นี่
โอ้โหกระสุนช็อตนี้ไป
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
โดนคออะ
โอ้โหเว้ย
น่า ผมว่ามัน
โอ้ยช็อตช็อตสองช็อตสอง
ผมว่ามันมาหาคุณแล้วนะ เต็มเลยเอ้ย เออ เออเน้นเน้นอ่ะเน้นเน้นนั่นไง
ไม่ไง
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยใกล้ป่ะ
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เบิร์ดระเบิด
แต่ F ระเบิดตัวแต่ F อะตัวแต่ F ค้างแต่ F ค้าง นั่นแหละติดติด มันมาแล้วมันมาแล้วครับมันมาแล้ว
ซองไหนวะ ซองซอง
มันมาแล้ว เอือ ผมว่าคุณไม่รอด
ไม่รอดแต่ด่านแรกครับผม
เออ
ไม่ไหวครับคนไม่เคยเล่นเกมก็อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวนี้ผมต้องผ่าน ผ่านภารกิจนี้ให้ได้เลย ต้องผ่าน mission ที่สองให้ได้ยิง zombie เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องผมว่าเราต้องยิงถังนะมาเยอะเรายิงถังเลย โป้ง ระวังระเบิดก่อนได้ไหมเนี่ย มาแล้ว เราจะเก็บสอง ตัวเลยเอา เอาฟุก <laughs> ลูกนี้ลูกฟุกโดนอะไรเนี่ย หายปลาร้าหรือเปล่ามาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหเขามีความพยายามนี่ไง เนี่ยเก็บเกลี้ยงเอ้า ยังมี นี่ความพยายามเขาสูงส่งจริงเลยเนี่ย โป๊ะหัวแตก ไม่โดน เว้ย <laughs> ต้อง ทำใจโอ้ผมจะเก็บสองไงอืม อืม อย่าขึ้นมา ได้ไหม แขนขาดแล้วก็ยังจะสู้นะ เดี๋ยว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  นี่ไง ไปตายซะ ไปตายอีกรอบนึงกระสุนหมดละกระสุนหมดละ ปืนพก ปืนพก ปืนพกก็ได้ อุ้ย <laughs> ทำไมเขาถือปืนนั่นน่ะ ซอมบี้ถือปืน นัดนี้เราจะยิงเข้าหัวใจ มันมีหัวใจ
มันไม่มีหัวใจ
อ๋อไม่ยิงอ่ะยิงเข้านี่ก็ได้ ยิงเข้าตรงนี้เลย ตึ้ง
ก็ไม่มีนะ ต้องยิงหัว
นี่ไง มันไม่มีไข่อะ <laughs> เก็บเก็บแล้วอุ้ยมันไวจังเลยยังไม่พร้อมอย่าพึ่งอย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา โอ้ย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 ซอมบี้เยอะจังเลย ต้องหนีไปทางไหนได้บ้างเนี่ย โอ้ทางเกิดเขาเลย หนีไปทางไหนก็เจอฮะ ข้างบนน่าจะรอดเปล่า ข้างบนนี้น่าจะรอดนะ ดูจากลักษณะแล้ว เอาปั๊มเอา sniper นี่ส่องหัวเลย ไม่เห็นนะ
ขึ้นมาแล้ว
เอ้า ขึ้นทางนี้อีก นี่ไง ตรงไป
แล้ววน
เอาข้างบน โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
วิ่ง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 
อย่าเข้ามา เก็บสอง ปืนไม่แรงนะเนี่ย เอ้ย เขาจะไม่ให้เราหนีเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้มาเยอะละ
โอ้
พีชีพ พีชีพ
ครับซอมบี้
ว่า
ว่าพอแค่นี้ดีกว่าครับ
ใช่พอแค่นี้กันก่อนดีฮะ
เราไม่ไหว
พาร์ทหน้าจะเป็นอะไรติดตามได้นะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ